ครับสวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนพี่น้องครับผม ครับวันนี้มาฮอดที่ฮอดหมองครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งรถอัดเฟียงครับ
บังไหม
กับทีมงาน
ลงไหม เอาแล้วน้องพี่
ช่วงทาขึ้นเฟียงครับนี่ครับโอ้เหี่ยปากนี่ครับ
ลง YouTube กูแล้ว
นี่ครับมาตรงกวางใหญ่เลยพี่น้องครับผมหลายเอเคอร์ครับคุณโอ้ยคุณ ครับอาจารย์กำลังสิอัดครับ พอได้ลูกค้าต้องการเฟียง ถาวแล้วครับพี่น้องครับผม เฟียงงามๆครับผมพี่น้องมีบ่มีเฟียงตมบ่มีเฟียงน้ำ ไม่เหลียงไม่หุย สุดยอดเลยครับผมวันนี้เรามาอัดฟาง เอาไว้ถ้าให้ง่อยกล้วยกินหน้าฝนพี่น้อง
ลมมันเลิกกี่แล้ว
เอาคนซ้ำสิโอกี้มากับไปยุพุ่นกับเดต้นนั่น
ผีมวยเกียร์นะ แต่ไม่ใช่แต่เมียแรงนำกันเด้อ
อ่ะ
ห้ามร้อยเมียกวนหมู่
ยังได้กล้วยไปตันเขาห่ม
เอา
โอ้ยมันทนคักกระเด็นคุ้ยแม่
ใกล้แล้ว
ไก่ งัวไก่เนี่ย
ง้อก็กลัก
พี่หลวงพี่อยู่หลังเจ้าพี่
แต่ว่าก็
เขาไต่โกน
ลามใส่น้ำอยู่ดอกว่า
อยู่ในไหมีมึงเหล่าโซ่บ่วัง
อ๋อคือมือจกดัน
นี่ปลาควานี่จวดแล้ว
นั่นรวยลายยุ่น เอาตรงกลางหน่อยไหม
นั่นต้นตัวหนึ่งปลาควา
เฮ้ย
พวกเนี้ยสิเมียน
นี่ปลาเข็งลงนี่
งามอยู่ติ
คุณ อันนี้คือ ถ่าไม่มานานมั้งถ่าขึ้นเฟี้ยงจริง
บอกว่าที่จริงก็ขึ้นได้แล้วนี่ขอตัวข่อยว่าท่านได้ไปซื่อๆถ้อยมือนี่ถ้อยขึ้นไว้สวน
ถ้อยบนนึงไปส่ง ที่ถ้อยขึ้นไฟฟังกันมั้ง ไกลบ่นี่
นี่แหละนี่จนถ้อยจากข้างที่ขึ้นไป
อ๋อ นี่มันนี่คือเอาปลาคอนทา
เอาไปใช้เมื่อละบัน
อ่ะไปเบิ้งรถอัดเฟี้ยงครับพี่น้องครับผม ตามดูครับตามน้ำเก็บก้นน้ำเก็บอยู่ ตามรถนี่15 บาทครับผม ครับวันนี้เขามา อัดเฟี้ยงครับพี่น้องครับผม กับทีมงานของนายชัดครับผม สุดยอดเลยครับนี่ครับ ทันสมัยพี่น้องครับทันสมัย ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปเฮ็ดดีเลย ทีมงานอัดฟางครับ ตกปุบลงมาเลยนี่ก้อนนี้ไง สดๆใหม่ๆ เฮ็ดดีไป นะครับระบบตัดอัตโนมัติพี่น้องครับผม โอ้ ได้หลายก้อนคราวเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ เฟียงใหม่ๆ ครับพี่น้องครับผม หลังจากผมก็ได้สั่งซื้อไปหลายรอบพี่น้อง สั่งซื้อไปหลายรอบ บัดนี้ติดใจพี่น้องครับ นำมาเบิ่งพี่น้องครับผม นำมาเบิ่งอยู่ ตอนนี้เฮาอยู่บ้านตูม ทางเขตกาฬสินธุ์พี่น้องครับผม นี่ทางนำมาเบิ่งครับ เฟียงมีแต่งามๆ พี่น้องครับ บ่มีเฟียงบ่แม่นข้าวน้ำ บ่แม่นข้าวตม บ่แม่นเฟียงน้ำท่วมนะพี่น้องครับผม งามเหลืองหุยๆ ครับ ก้อนงามๆ เจ้าของนาก็ได้ค่าเฟียงให้ครับพี่น้องครับผม ครับ เจ้าของนาได้ค่าเฟียง ครับ บ่แม่นว่าไปอัดเอาซื่อๆ พี่น้องครับผม เพิ่นจ่ายค่าเฟียงอยู่ เอ้ย คู่ยาวเลยว่าเอาล่ะเลย นี่ครับ หน้าตา รถอัดเฟียงพี่น้องครับผม ของคูโบต้า โอ้ ยามอัดเข้าไป ออกมาเป็นก้อนเลย สุดยอดเลย ระบบการอัด นี่ครับผม ก้อนบักใหญ่ครับ บล็อกบักใหญ่เลย ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ เอาไปต่อเลยครับ มันใหญ่ๆ คนใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับผม เฮีย แน่นหนา <laughs> มากเบิ่งครับพี่น้อง ไฮเทคอัตโนมัติครับ เพิ่นสิม้วนเข้า ม้วนอัด ม้วนอัด ม้วนอัดไปเลย ปุ๊บ ปุ๊บ ดันออก ดันออก ตัดออก ตัดออก ทิ่มพุ่ม ขอบคุณสำหรับนายหน้าพี่น้องครับผม ครับ ผู้ใดมีพื้นที่ที่จะอัดฟาง อัดเฟียงครับ ครับ หรือนายหน้าที่รู้จักหม่อง ครับผม ก็แนะนำเข้ามาได้ครับผม ทักเข้ามาเลยครับ ทางเถ้าแก่ครับผม ชัดชัยร้อยเอ็ดนะพี่น้องครับผม บริหารงานโดยนายชัดนะครับผม ครับ เพิ่นจะขวดเขาสิลองระบบการขวด ขวดละอัด ต้อมเข้า ต้อมเข้า โอ้ เร็วครับพี่น้อง แต่ก่อนนี้เร็วอีหลีเพิ่น โอ้ เฮ็ดดีเว้ย ทางนี้คือดูดเข้า ดูดเข้าแล้วก็อัดออกไปเป็นก้อน มัดไว้พร้อม โอ้ โอ้ข้าวเดียวแล้วได้หลายมัดตรงขนาดข้าวเดียวไหม
โอ้ย
แต่ว่าคนเก็บไว้กว่านั้นจริงมั้ย
คนเก็บมาซ้ำเล่าแล้ว
เจ้ นะครับได้หลายมัดละพี่น้องครับผม
แต่ว่าขันมากเก็บได้หลายคนงัวงัวเข้าเดี๋ยวน้ำคนได้เยอะ
ครับผมเฟี้ยงอัดก้อนพี่น้องครับผม
โอ้
แถวนี้เต็มลำเลยครับผม
เต็มเลยล่ะเต็มเลยเลยเต็มเลยต้องพยักมาเลย
ไปส่งใส่คุณพ่อ
พยักพุ่ม
พยัคฆ์กระภูมิวิสัยครับส่งสารคามพี่น้องครับผมนะครับผม
พยักพุ่ม
ครับผู้ใดสนจิตสนใจ เฟี้ยงอัดก้อนครับผมติดต่อได้นะครับผม
เกือบ300ก้อนนี่
นี่เกือบ300แล้วพ่อ
แม่น
โอ้
300
นี่ครับไปฮอดพุ่นก้อนจักบาทนี่พ่อ
ถ้าพุ่นก็จะเป็น30กว่านี่ละ
ครับผม ราคาแล้วแต่ระยะทางนะครับผมครับผม พอมีเบอร์โทรป่ะครับผม
โอ้เบอร์โทรมีเบอร์โทรมี
เบอร์โทรยังครับผม
081
081
954
954
5723
5723ครับผมคุณพ่อยังครับผม
คุณพ่อ อาจารย์สมชัย
ครับคุณพ่อสมชาย
ครับพ่อสมชัยนะ
ครับนี่ครับผม นี่ครับผม ทักโทรไปหาคุณพ่อสมชายได้ครับผมนี่ครับผมตามเบอร์โทรที่เฮาให้ไปพี่น้องครับผมนี่ครับเต็มลำบางใหญ่เลยพี่น้องครับผม
อีสานโสเหร่
ครับผมได้เต็มพิกัดจักก้อนคุณพ่อครับ
ที่เมื่อกี้เกิดประมาณ300 280 เดี๋ยวประมาณ280
ครับ โอ้ นี่ครับเพื่อได้
ลูกค้าต้องการ
ครับ
ต้องการหลายก็เอาคนไปหลาย
ต้องการหลายคนให้หลายครับตามออเดอร์แล้วพี่น้องครับผมจะได้จักเที่ยวสร้างมาพี่น้องครับผมจักเที่ยวครับ เฟี้ยงมีแต่ก่อนยังไงงามๆพี่น้องแน่นๆนะครับผม <laughs> นี่ครับ ปูนโจกูเลยพี่น้องโอ้ยเหลียงหุยหอม ครับอย่าได้เฟี้ยงไว้ถ้าให้ง่วยให้กล้วยกินหนาฝนพี่น้องครับผม
รักษาอย่างปลอดภัยเลย
ครับผมนี่ครับผมนี่สายรัดย่างดี โอ้ กับทีมงานคุณภาพครับผม นี่ครับผมสนใจโทรหาเพิ่นได้ครับผม ครับผมทีมงานเสียชัดครับผมพุ่นตั้งพุ่นอัดตั้งพุ่นแล้วครับครับผม คุณหน้าชัดชัยชัดชัย101พี่น้องครับผม นี่ครับนี่คุณปอผลทรงตั้งสารคามพี่น้องครับผม ระยะทางไกลๆแล้วแต่สิตกลงกันพี่น้องครับผมครับผม ไป ส่งใส่มาแล้วครับผมไปทางไกลทาง
ไปทางอำเภอธวัชบุรีเราเห็นมาแล้ว
ไปทางทวัดทางไปทางจังหวัดมีจังหวัดใดเนี่ยครับหนึ่ง
ตั้งจังหวัดนี่ไปแถวสุรินทร์
โอ้แถวสุรินทร์ศรีเกียรติบุรีรัมย์
สารคาม
โอ้ ครับ ครับไปได้ครับทั่วภาคอีสานเลยครับพี่น้องครับครับราคาแล้วแต่เจ้าตกลงกันนะครับผมขึ้นอยู่กับระยะทางครับ ครับติดต่อได้ครับผมคุณพ่อสมชายครับ ครับสมชายมิวสิกนี่นะพี่น้องครับผม 0819545723ครับติดต่อได้ทักได้พี่น้องครับผม นะครับขั้นมาไงพี่น้องครับผมกับทีมงานคุณภาพนะครับผมเอาฝากครับพี่น้องครับผม ครับ ตรงหน้าไงกวางขวางครับวันนี้ครับ ไปต้องการเฟียงอัดก้อน ครับผม ติดต่อเพิ่นได้ครับผมครับบอกว่ามาจาก อีสานโซเลเพิ่นเนี่ยครับผมครับ ช่องทางครับ โปรโมทให้เพิ่นนะพี่น้องครับผม นี่ครับฝากไปเลยครับพี่น้องครับผมโปรดครับทีมงาน กำลังจีปลากินแซ่บๆครับผม
เต็มถุงอยู่
มาเด้อพี่น้องครับวันนี้
โอ้แผนก
มากินข้าวครับ มากินข้าวเกี่ยวครับกินข้าวกับจีปลาพี่น้องจีของแท้เลยครับผมพี่น้อง ทีมงานขึ้นเฟี้ยงข้างวันนี้ครับ นะครับทีมงานของนายจัดชัยร้อยเอ็ดครับผม อัดเฟี้ยง นะครับ เรามากินข้าวแล้วพี่น้องพี่โอ้นี่กินไหม
อะไรเนี่ย
เปิดตัว
มาอยู่นี่มาต่อมา
ลูกพี่ว่า
ไปน้ำปลาขวัญเลย
ว่ามีแนวแก่ว่าลูกพี่ว่า
อีสานตัวนี้ก็อยู่นี่ละมา
มาครับพี่น้องครับผมได้เวลาแล้วครับพี่น้องครับผมนี่ครับ คุณพ่อสมชายกับเตรียมตัวส่งคน
เรื่องใด
ส่งสารคามเนี่ย
หัวลายมือเลยเว้ย
โอ้ยคนมาแตกกันเนาะ
ตายตายตาย
คนมาแตกกันไว้เดี๋ยวแล้ว
เอาน้ำซ้ำปลาให้หน้าตายตัว
ไม่อย่างนั้นเหมือนกันบ่พอกันจักเทีย
บ่เห็นลายมือหรอ
ครับเขาห้อกับมีพี่นะครับพี่น้องครับซอยจุ โศกไงครับบนโศกเด็กโศกไงตำปลา อันนี้อันมันเผาครับ <laughs> วันนี้กินขูดเอาครับ
เซ่ไปนี่เลย
เอากินเลยพี่กินเลย อืดเถอะ
เอาไปพยักนี้หมดไม่เดี๋ยวไปแล้วน้ำข้น
เสาหนึ่งเดี๋ยว60ก่อนนะ บ้านหนึงเสาเดี๋ยว60ก่อนนะบอกว่า
เต็มรถตู้พอดี
อยู่ซื้อไหน อย่าว่าพยักเด้อ บายบายไม่เจอกันหรอก
สวัสดิ์บนพยัก
เอ้ ทวัดคือบ้านทวัด
โอ้
60ก่อนไปได้เดียว
สมพักครับ
นี่เราหน่อยอยู่ครับ
เออ
บ้านน้องไผ่กับปลาบ้านน้องสร้าง
เอาของเขา
มันน้องเต้าท่านในทั้งบนติ
น้องสร้างนั่น
เอาไม่ได้กินเลยข่อยบ่กินได้ข่อยว่าแต่ไทยลูกผมไม่ได้กินได้
วางสั่นเนี่ย
อย่างนั้น
หูไก่
อีอ้อมปลาไหล
ต้องไปเลย
โอ้มันเย็นมันเย็นมันเย็น
ปลาคือเป็นบุญเลย
เลยมันเย็นน่ะ
บุญไก่ครับคือหัวปลาคอเลย
เอาตากแดดคืออยู่แล้วเนาะ
โอ้ยจะได้กิน คืออยู่
นี่เลยครับมองกินข้าวแซ่บแล้วพี่น้องครับผมนี่มาหายากินข้าวแซ่บ
เอา
เอาแม่แม่แม่จุแล้วไหมเออ คุยหน่อยง่วหน่อยเจียกต้ม
เตะเขาโกอย่างเดียว เตะเขาโกเตะเขาโก
นี่แหละมองกินข้าวแซ่บเพื่อนว่านี่
เฮ้ยกินกำยังกระแซ่บ
ถ้าสงกรานต์มาหายากินข้าวแซ่บมันว่าพี่
กีปลาคือโหดเลยวะ
เอ้ยขาดอย่างเดียวสงกรานต์ว่า หัวหน้าวันขึ้นมามาที่ว่ามีขาดอย่างเดียว
แย่ว่ะ เด็กท้องเที่ยวไม่ได้ว่าหัน ให้นั่นเหมือนหรอ
เอ้ยว่าจะไปส่งลงซอยบ่ให้จักทางมา
จอย
คือว่าให้ของตัวข่อยหั่น
42ก่อน
ยังอีกรถนึงอยู่เด้อ
เอามันขึ้นผู้เดียวบาทดิ
เอามาหันไปส่งขึ้นไปถ้อยซึ่ง
ลงสวน
เนี่ย
เอาเดี๋ยวละ 40เหลือที่สองเอามีเหลือสองก่อน
มาเลยพี่น้องครับนี่ครับบ่อครัว บางคน ครับผมเฮียปาก นี่ครับ เฮียปากเด็ดจักล่ำมือนี่
เอามา
เอาล่ำเดียวมือนี่
มีลำเดียว
เข้าบ้านเล่นวะ
คนละลำ อันนี้
นี่แหละครับผมชีวิต
โอ้บางทีมันแน่นอนจ้ะป่ะ
ประจำวันของ เฮาเจ้าคณะการอัดเฟี้ยงทรงเฟี้ยงนะพี่น้องครับกินยุ่งสิแหละพี่น้องครับผมอุ้ยเสียไว้พี่
มาไทย ไทยอันไหนนั่น
นี่อยุทธคุพุ่น
เต็มกูเหล้าอยู่
นี่
เอานี่ให้สงกรานต์ดอกอันนี้
อันนี้คือภาษาน้ำ
สงกรานต์เราบ่เสียเราถือมา บ่ลงน้ำบ่ลงโอ้ยสมเขียวพ่อขวดเราไม่ได้ย่อเบิ่งสมอง ขวดเราอยู่ตึงหน้าบ่ได้ย่อเบิ่งขวดเบียร์มันเคาะมัน ดมเบิ่งความ เอาพี่อดเอาแล้วมาแรง แรงแก่มือแล้วพี่ อืด
ว่าไปจี้อีกด้วย
อืด เดี๋ยวพี่น้องครับผมกินข้าวแซ่บครับมื้อนี้
เอาบีไปแล้วเดี๋ยวนะฮะเรา
เตะเข่าโกเลยจริงวะ
เอาสวยล่างไหมนะ ย่างไป
แม่มข่อย
ว่างว่าได้
มันไก่
ติดมือครับเด้นี่
ไปนะ หัวจับกันเลยเอาไป ตั้งสงกรานต์หมด
อ๋อ
อืม เอาพี่
วุ่นไก่
อุ่นไก่แม่โอ้ อุ่นงัวก็มี
ถึงหัวทำไมหัวไป
อย่าอยู่
มาแบบไหนเดียวเรา
สูบมาหลายว่ามื้อนี้
อุ่นงัว
หัว ไก่
มันก็เห็นแล้วเนาะ
คมดีพี่
ต้นแล้วก็มากินน้ำดิ เอาเจ้าตัวมาก็เดี๋ยวเดียวนั่น มันกันเย็นเพิ่งเดียวอะไรป่ะ
งั้น
มันดีแล้วเย็นเนาะ
ทุกอย่างเราเย็น
แม่น
อุ่นงัว
หัวเดียว
เป็นไข่เด่น เรียกว่าไขมันของแท้
อากาศเย็นเนาะ
เดี๋ยวรุ่นซุ่ม ขึ้นเพียงมาจะเอินมาทายเอาดอก จังบ้านเรียนวุ่นยังเรื่อง
พบพระเลย
มาหอดงานสุดท้ายแม่บ้านงานครูร่างอัดไหม มาหอดลงรถแล้วตั้งหนาเก็บแย่งกันไหมผู้ใดหลายกว่ากันไหม
เอาขี้ขวดเนาะ จีปลาครับ
ปลาลิโก
เก็บแย่งกันมันต่อ
อันนี้ครัว
งานนั้นว่าจะ300นี่แหละงานนั้น ไม่พอ10 นาทีมันเหมือน แน่นอน
แข่งกันอีก
เก็บแย่งกัน
โอ้สุกดี
เดี๋ยวสองเห็นลงปากลูกเรียนมาทางพี่ว่ะ
ช่วยไปแข่งเขาเลยเขา
ว่า
ท่านเขา
เรียนก็เถียวเนาะ
ทีละสองคุณ
สอง
ป้าตะพ่อเนาะ
ตีป่วงเนาะ
ว่าไปทั่วหมักปลาอยู่ล่ามเนื้อว่ะ ที่ไหนได้มาจอดนี่
เจ้าเล่มอยู่นี่แต่เสาใครอยู่เอง ว่าปุ่นไม่ต้องไปเขียงหน่อยเนาะ
มันลุ้มแล้ว
อันนั้นมันเงียนเขาเจ้าซะเนี่ย ซุ่มผู้เฒ่าเขาเจ้า
เลียวแต่โดนแล้ว
รู้สึกได้อะไรเว้ย
เมื่อหนึ่งอัดจะพุ่นข้ากันยองหลุมเถาย่าหนึ่งนางเฝ้าเนาะเป็นย่ำแม่ ซุ่มหนึ่งกวนนี่หลุม ซุ่มเขาเจ้าเปียงน้ำลง
ดูมองสามอย่างมันป๊าดเนาะทำงานเนาะ
นี่พอบ่
บ่มองต้นไม้ร่มนะดูมองสามอย่างลงไปนะ
คือบ่เอา
เอามาเลย
เอาได้อยู่แล้ว
มันติดถนน
เสียกับจับจับ
นั่นนะไพ่วันเนาะ กันหลุมประกวดเขาเจ้าเอาเนี่ย
ปลาเน่าดิ
มันมาท่วมอ่ะ
มาท่วมเลย
เดี๋ยวใส่โอ่งพุ่นแล้ว เอ้าเขาเจ้าว่าอันนี้ไม่ยุ่งเขาเจ้าปล่อยมันแห้งได้ไหม แห้งแล้วพวกปอดก็ยุบลงไปทับไว้ ปลาอยู่ใต้ตัวก็ไปดึงมันบุบบับยังไงหนอนเต็มอยู่
<laughs>
เขาจะว่าซาวเลยไหมแบบปล่อยมันแห้งทิ่มไหม ปื๊ดปลามันยัง
หลุมอยู่หม่องมีอูนติ
หลุมนั่นล่ะ
เด้อเขาเห็นอยู่ดิยังวะ
เดี๋ยวบ่ค่อยมีเวลาเพิ่ง
มันมีสารหน่อยตั้งขมอเลยนะ
เห็น ห้อยสูดึงประกวดกิน
ตอนเป็นบ้านเฮาหมดยินเสียแล้วเนาะ
บ้านเฮาอ่ะ ปอดไปได้ลงหวานดิน โยมกินก่อน
เมื่อตะซุ่มหาปลาไหลเมื่อเจ้า
คือเอาเห็นหน้าปางมาขึ้นทางนี้ไหม
อยู่ดอกข้างลายอยู่ เขาเจ้าก็จูดที่หน้าปังแล้วนี่
คนผู้เดียวไกล คนประบาดคนประเดาตัว บ่มีกินเลยเด่น
ปลาใส่ปลานะใครถึงขนาด
ขี่มันต้นนี่
ขี่
ขี่มัน
มันจะปนใจว่าไปเห็นใครไหม
เอาไปเข็งก็ใครยำนี่วะ
ตัวนั้น
มันอยากย่าง
นั่นไหม
มันก็ใครนั่น
ปลาใครไหม
แน่นอนเดี๋ยวว่าดู
บ่แม่นกินไส้
ใช่
ข้ามมันเป็นสิล่ะข้ามมา
ให้ไปกินเด้อ
ไปกินเด้อมีใต้ที่หัด
เ
เดี๋ยวเรื่องอะไร
ใครไป กินมันสิหัด
เต็มโผเลยว่ะ
นี่วะจวดไว้เดินมือนี่
เอาแล้ว
โอ้ไม่ใจเราทั้งหมดเจ้
เราอยู่หันเย็บ
บ่ว่าฝากต้องการน้ำเนาะ
ให้มือเศร้าโอ้ขาบ่มาท่านมือเศร้าเอาแต่ละเอาผู้เดียวเลยแม่ จะว่าโป้จุ่มเหมือนแม่อันเจ้านั่นแม่ ไปหน้าบ่เอาน้ำแม่บ่ ให้จ้อยดึกกูเดียวเลย
เอามื้อเช้าเทผู้ละเทียแม่ เมิดแม่
ขวดน้อยอะ
น้อยมื้อเช้าเลยนี่ ผู้ละเทียเด่น
ต้องการนั่งถ่าบ่ได้รอบสอง
ตาเจ้าบ่ได้ข่อยก็ไปว่าอย่างไรว่าซั่นว่าเราเจ้าว่าซั่นโอ้ย หมู่ข่อยว่าไปขึ้นเสียงก่อนว่าซั่นดอกเอานี่ยังอยู่นี่ว่าซั่นดอกมากันว่าว่าซั่นว่า
มันกูได้นอนอยู่นั่นนั่นบุ นั่นมื้อเช้านี่บ่
มากันมา
นอนจะเดินเว้าอยู่นี่
นอนหลับมา